ดี้ปัทมา ปลื้ม ลูกสาวถูกแฟนขอแต่งงาน เล่าเส้นทางรัก เรียนหมอมาด้วยกันทำเอาคุณแม่อย่างดี้ปัทมาเป็นปลื้มสุดๆ เมื่อลูกสาวคนสวยที่เป็นคุณหมออย่างน้องพลอย ถูกแฟนหนุ่มที่เป็นหมอด้วยกันคุกเข่าขอแต่งงานที่เขาใหญ่ โดยมีคุณแม่และคุณพ่ออย่างเอ๋ กษมาเป็นสักขีพยาน พร้อมเล่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่โตมาด้วยกัน รักและดูแลช่วยเหลือกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม จนเรียนจบหมอ และทั้งหมดก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่มาตลอดรักกัน สิบสอง ปี ภายในสายตาพ่อแม่มา เรียนเตรียมอุดม เรียนแพทย์มาด้วยกัน รักกันแบบให้เกียรติกัน ช่วยกันเรียนจนจบแพทย์จุฬา ยามใช้ทุนก็ต้องห่างไกลตัวแต่ใกล้ใจ ในที่สุดเวลาที่ถูกลิขิตด้วยสองหมอ ว่าปีนี้แหละ ในที่สุดก็ถึงวันที่รอคอย รักลูกทั้งสองงานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ดี้ปัทมา และว่าที่คู่บ่าวสาวกันอย่างคับคั่ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ